ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ สวัสดีผู้ปกครองที่รักทุกท่าน จากวันที่ 17 เมษายน 2564 โรงเรียนผู้ปกครองเราได้พบกันครั้งล่าสุด คือประกาศผลการสอบ รับเอกสารซื้อหนังสือ จากวันนั้นถึงวันนี้ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยของเราได้รับผลกระทบอย่างหนัก โรงเรียนมีความห่วงใยลูกๆ นักเรียนโรงเรียนดารุโณทัยทุกคน ผู้ปกครองทราบดีอยู่แล้วว่า จังหวัดตรังของเราจัดอยู่ในจังหวัดพื้นที่สีแดงควบคุมเข้ม และจากการประกาศของสบคตรังในเรื่องของมาตรการต่างๆ โดยเฉพาะไม่อนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน ทางโรงเรียนจึงมีแนวทางในการดำเนินดังนี้ จัดให้มีการเรียนการสอนแบบ on hand สำหรับนักเรียนอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และแบบ on demand ในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และแบบออนไลน์ โปรแกรม Google Meet สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนได้เริ่มทดสอบสอนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2564 เป็นเวลา 1 สัปดาห์ ตามประกาศของกระทรวงศึกษากำหนดให้โรงเรียนเปิดทำการสอนในภาคเรียนที่ 1 ในวันที่ 14 มิถุนายน ณ วันนี้ สบคได้ประกาศเลื่อนกำหนดไปถึงวันที่ 1 สิงหาคม 2564 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังระบาดหนัก โรงเรียนมีความเป็นห่วงนักเรียนลูกๆในเรื่องการเรียนออนไลน์ ครูดารุโณทัยทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อการจัดเรียนการสอนแก่บุตรหลาน จึงขอความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วย ถ้านับเวลาเรียนจากวันที่ 7 มิถุนายนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เป็นเวลาเรียน 6 สัปดาห์ โรงเรียนได้กำหนดสอบกลางภาคในวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 สิงหา 2564 ซึ่งเหลือเวลาเรียนอีก 4 สัปดาห์หรือ 20 วัน กระบวนการสอบอาจจะใช้รูปแบบของออนไลน์หรือออนไซต์ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ดังนั้น ทางโรงเรียนต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ให้ดูแลกำกับบุตรหลานให้มากขึ้น เพราะมีเวลาเรียนอีก 4 สัปดาห์เท่านั้น เรื่องการชำระค่าธรรมเนียมการเรียน ที่ผู้ปกครองถามถึงในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จะลดค่าธรรมเนียมการเรียนให้เท่าไหร่ อย่างไร ในกรณีที่เรียนออนไลน์ ซิสเตอร์ประทับใจกับผู้ปกครองบางท่าน ถามซิสเตอร์ว่าเมื่อโรงเรียนยังเรียกเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆไม่ได้ แต่โรงเรียนยังมีค่าใช้จ่ายมากมายน่าเห็นใจ ขอขอบคุณผู้ปกครองที่เข้าใจและเห็นใจโรงเรียน ใช่ค่ะ โรงเรียนต้องจ่ายเงินเดือนครูทั้งไทยและต่างชาติ คนงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าบำรุงรักษาอาคารสถานที่และอื่นๆ แต่ในเวลาเดียวกัน ทางโรงเรียนก็คำนึงถึงผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบในภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้ คำถามจากผู้ปกครองว่าโรงเรียนจะลดค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นั้น โรงเรียนจะขอพิจารณาให้ความเป็นธรรมมากที่สุด เพราะซิสเตอร์มั่นใจว่าโรงเรียนอยู่ได้ ผู้ปกครองดารุณไทยก็ต้องอยู่ได้ เราจะต้องเดินไปด้วยกัน โรงเรียนจะขอรอการประกาศของสบคตรัง ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบพิจารณาในการปรับลดค่าธรรมเนียมการเรียนนะคะ ผู้ปกครองมีเวลาอีก 4 สัปดาห์ สอบกลางภาคในวันที่ 16 ถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ภาวะปกติ โรงเรียนจะได้รับการชำระค่าธรรมเนียมการเรียนก่อนเปิดเรียน หรือก่อนสอบกลางภาคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ซิสเตอร์ขออธิษฐานวอนขอพระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทรงประทานพระพรและทรงคุ้มครองพวกเราลูกๆชาว Darunothai ตลอดจนผู้ปกครองและพี่น้องชาวตรัง ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 และให้พ้นวิกฤตในภาวะเช่นนี้โดยเร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ